ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้เป็นใครไปไม่ได้นั่นคือแมนซิตี้นั่นเองนะครับโดยผู้นำในการเป็นแม่ทัพใหญ่เป็นกุนซือใหญ่ก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ และรายละเอียดผมว่ามันมีมากกว่านั้นนะครับว่าเหตุผลทำไมสนับสนุนว่า แมนซิตี้จะต้องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้อย่างแน่นอนขอโค้ชเตี้ยนะครับเสริมตรงนี้หน่อยนะครับในเรื่องของข้อมูล
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกับ เส้นทางว่าที่แชมป์ ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้คือแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะต้องพูดแบบนี้อย่างเป็นทางการ ตอนนี้นะครับอ่าสโมสรแมนซิตี้ถือว่าเป็นสโมสรที่นำเป็นจ่าฝูงคือแข่ง ยี่สิบห้า นัดมี ห้าสิบเก้า แต้มมากกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อยู่
ครับ
สิบ แต้ม
ครับ
เหลือการแข่งขันอีก สิบสาม แมตช์
ครับ
สิบสาม แมตช์ของถึงที่ว่าจะจบโปรแกรมพรีเมียร์ลีก
อืม อืม
เราต้องมาดูว่า ผมมองแล้วครับตอนนี้แมนซิตี้ ด้วยขุมกำลังผู้เล่นอะไรอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ถือว่าตอนนี้มาครบครันครบเครื่อง
อืม
ที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากเพราะว่าตอนนี้หลายทีมเริ่ม
อืม
drop
อืม
drop ลงไปพอสมควร
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเรื่องรวมทั้งของผู้เล่น
อืม
ที่สามารถ rotation กันได้พอสมควร
อืม
ผมคิดว่าแมนซิตี้เนี่ย เป็นทีมที่จะได้แชมป์
อืม
เพราะว่าสิบแต้มเยอะนะครับ
สิบแต้มเยอะ
ถึงแม้ว่าตามทฤษฎีจะไม่เป็นเป็น ถึงแม้ว่าตามทฤษฎีจะเป็นไปได้ที่พวกแมนยูกับเลสเตอร์จะแซง
ครับ
แต่ทางปฏิบัติผมว่าค่อนข้างยากมากพอสมควร
ครับผมว่าเป็นไปยากอ่ะ
เอาง่ายคือแมนซิตี้ในสิบสามแมตช์เนี่ยแมนซิตี้ต้องแพ้ถึงสามนัด
ครับ
ไม่ใช่อ่าแมนซิตี้ต้องแพ้ถึงแม้ว่าแมนซิตี้แพ้สามนัด ก็ยังนำพวกนี้อยู่อีกอยู่แค่แต้มเดียว
ครับ
แมนซิตี้ต้องแพ้สี่แมตช์
ครับ
ต้องแพ้สี่แมตช์ในสิบสามในสิบสามเกม
เป็นไปไม่ได้เลย ครับเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วแมนยูกับเลสเตอร์ต้องชนะทั้งหมดเพื่อจะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปได้
ครับ ครับ
ตอนเนี้ย อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ครับข้างอย่างเช่นหลายทีมเนี่ยของแมนซิตี้เนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เมื่อวานเมื่อคืนค่ำคืนที่ผ่านมาแมนซิตี้ก็ชนะอ่า
รวมถึงซื้อหลังเสริมด้วยเนาะ
ครับใช่ตอนนี้จุดแข็งของทีมแมนซิตี้คือกองหลังที่แข็งแกร่ง
อืม อืม
พอสมควร
ครับ
แล้วก็เกมลูกเกมแผงกองกลางพวกเควินเดอะบอยกับอ่าเควินเดอะบอยแล้วก็อีคายกุนโดกัน ไอ้พวกมาเลสไอ้พวก
ขาดขาดอย่างเดียวหน้าเป้าจบสกอร์
ฟิลโฟเดนอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ถือว่าแมนซิตี้แข็งแข็งแกร่ง
ครับ
ผมคิดว่าเป็นว่าที่แชมป์เลย
ครับ
ว่าที่แชมป์
ผมว่าไม่ใช่ว่าที่แชมป์อย่างเดียวเราต้องไปดู
พรีเมียร์ลีก
อี พี ต่อไปด้วยอาจจะเป็น triple แชมป์
ครับเออเขาเรียกว่า Road to Road to Premier League
รถตู ครับ
อ่า Road to Premier League winner คือชนะแน่นอนแล้วก็ได้แชมป์แน่นอน
ครับ
ผมอันนี้คือผมฟันธงตามเราดูตามรูปเกมดูตามหน้างาน
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้คือเป็นทีมที่แข็งแกร่งทุกขุมกำลัง
ครับ
ถึงแม้ว่าหน้าเป้าจะ ไม่สามารถ
จบสกอร์ได้ดี
จบสกอร์ได้แต่พวกแผงมิดฟิลด์อะไรก็จบสกอร์อะไรให้แมนซิตี้ได้หมด
อืม
ครับผม นะถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวพอสมควร
ครับมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผม อ่าการที่เสริมเพิ่มเติมก็คืออ่าตอนนี้เราต้องมาดูการวัดระยะของทั้งสองทีมว่าพวกแมนยูกับเลสเตอร์จะตะกุยทาง
อืม
จี้แมนซิตี้ให้เหนื่อย
อืม
หรือว่าอาจจะทำให้แมนซิตี้ไม่ต้องเหนื่อย
อืม
หรือว่าค่อยๆผ่าแล่นแล่นแล่นเรือใบไปแล้วไปถึงฝั่ง
อืม
ฝั่งฝัน
ฟังฝัน
แล้วก็ไปถึงแชมป์
ครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหม
คำถามเพิ่มเติมครับอ่าตอนนี้ครับ เราพูดถึงวันนี้ครับปัจจุบันนี้ครับแมน สโมสรแมนซิตี้มีกี่แต้ม
มีกี่แต้ม โอเค
ครับผม
อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ เรามีอัปเดตคลิปเกือบทุกๆวันเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอนะครับที่จะติดตามกัน เรามีสองช่องทางคือ Facebook ในเพจชื่อ The Seed Fc นะครับ และในช่องใหม่ของเราคือ The Master Seed เอฟ ซี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ